แซนต้าใจดีครับโอ้ อัดวิดีโอแล้วเยอะแซนต้าใจดี
หน้าเมืองมีเอ็มตัวนึง
เฮ้ย ไม่ออกครับไม่ออก
<laughs>
เออตันต้าแจกของปีใหม่ครับปี
วิ่งตาม
แซนต้าแจก
ใหม่
เฮ้ยเฮ้ยมีเต็มเลย
ของปีใหม่ครับ แซนต้าแจก
ตรงไหน
ข้างล่างเนี่ย
ของปีใหม่ใน
วอตีครับวอตี
WarZ ครับใน WarZ ครับเอ้ยกูอัดวิดีโออยู่ด้วยเนี่ยแซนต้าแจกของปีใหม่ใน WarZ ครับโอ้
อุ้ยกูได้กูได้อู้
ขอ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 
กูได้อีกแล้วอู้
ขอ
ตันต้าแจกของปีใหม่ครับปีนี้
เห็นสไนไหมเนี่ยคนสไนอยู่เนี่ย
ปีใหม่ใน WarZ <laughs> วิ่งกัน
ปีใหม่วอตีครับปีใหม่วอต
ปีใหีม่ WarZ ครับผม
กดอีกครั้งเลย
กูก็อีกครั้งแล้วเนี่ยมันแจกของไอ้ เฮ้ยใครวะ
เดี๋ยว
สไนอยู่นั่นน่ะ
ไอ้บาสบาสมากูมีเสื้อหลายตัวแล้วเนี่ยมามา
ครับ กูของดิ
มากับกูดิเฮ้ย
ไหนไหนไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเฝ้าเฝ้าเฝ้าตันต้าก่อนเผื่อแจกของอีก
ไปรอรอรอเก็บของก่อนดิ
ของกูเต็มแล้ว
มาเลยเสื้ออยู่ไหน
ไอ้บาสมาของที่ของกูตัวมามานี่เดินเดินตามมาเดินตามมา
เอา
เดินตามมาเดินตามมาไอ้เหี้ยแม่งใจดีไหม
หูแซนต้ากูว่า
ไปแล้ว
เก็บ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 
ไปไปแล้ว
ไป
เก็บเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ววะ
อี
ไปไหนแล้ววะ
เอ็มบอกวะ
แซนต้าแซนต้าแจกของอะ
ไอ้สัส
กูได้ปืนฟรีเลยไง
สุดยอดจริงๆเลย
สามสิบนัดเลยไง
โอ้โหแจกของได้
คืออะไรวะ
คนแบกบาสอะ
อล่ามกามมากครับ
เหี้ยสามสิบนัดมัน
เอพีห้านะ
แบกบาสอะ
อ๋อเอเอ
ขอขอจบคลิปลงแค่นี้
เฮ้ยสไน